งานแก้แก้อย่างไรให้แตกต่าง แล้วแก้แบบไหนให้ลูกค้าร้องไห้กลับบ้าน พี่แกร้องไห้ ไม่ใช่สีหลุดหรือทำไม่ได้ ซึ้งเกินนะครับ ว่าพระอาทิตย์แยงตาพี่แกไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะ ก็รถขัดออกมามันเงาเกิน เงาจนตาแตก เงาจนน้ำตาไหล แกก็ขับรถมาจากไร่ขิงมาทำงานแก้กับเรานะฮะ ดีคุณพี่เขาเป่าเล้าใจแถวบ้านเรียบร้อยสิครับรออะไรล่ะ ดีนะติดตามเราอยู่ แก้ไขได้ทัน ก็ฝากบอกไว้หน่อยนึงนะฮะไปเห็นโปรโมชั่นที่ถูกจนเกินไปเขาอาจจะรถของท่านไปลองยาก็ได้นะฮะ พี่แกก็น่าจะโดนลองยามาเป็นที่เรียบร้อยก่อนผมจะลงมือทำเป็นจริง จะลงมือทำรถลูกค้าเราใช้รถที่ไหนเป็นต้นแบบ จริงๆนะฮะรถผมล้วนๆเลย วันนี้ก็ยับเยินไปหมดแล้วประสบการณ์หรือความรู้ไม่มีสิ้นสุดนะฮะ ที่ผมพูดมาเจตนาของผมไม่ได้ว่าใครนะฮะ ผมก็แค่อยากให้ทุกคนปรับปรุงแก้ไข สิ่งที่เราทำผิดพลาดก็เพียงเท่านั้นนะฮะ ผมก็มีข้อผิดพลาดอยู่เหมือนกัน ใช่ผมจะเก่งไปเสร็จทุกอย่าง ยอมรับความเป็นจริงและข้อผิดพลาดให้ได้แก้แก้ไขมันก็เพียงเท่านั้นนะครับ ผมว่ามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าจะเราขัดเสร็จแล้วเราก็มาโชว์ให้พี่แกสักนิดนึง เป็นไงครับผมก่อนขัดกับหลังขัดก็เงาวิบวับเอาบัลล่ำบัลเหลือไปเลยสิฮะ เม็ดมุกก็ออกมาเป็นเม็ดๆประมาณนี้เลยนึกว่าพี่แกทำสีรถใหม่มา เดี๋ยวเราลองไปเรียกพี่แกดูรถหน่อยนะฮะ โชว์ผลงานสักนิดนึง พี่ครับมาดูนี่หน่อยฮะ
โอ้ยได้ไหมประมาณนี้
เงาเลยครับ
ได้แค่นี้นะพี่ ผมก็ทำให้แค่นี้แหละ มาไกลใช่ไหม
มาไกลพี่
แค่นี้พอพี่
โอ้ไม่พอพี่
<laughs> พอได้ไหม
พอได้ครับ
ตอนนี้ก็ขัดมามันเงาประมาณนี้ไหมพี่
ไม่
มา
มันเงาอีกแบบหนึ่ง
เงาไง
อันนี้มันเป็นอันนี้มันเหมือนกระจก
ดูดิมีเห็นมุกว่ะ
ใช่ครับ
เห็นหมดเลยเป็นไง
อันนั้นไม่ค่อยเห็น
ใช่แต่รอยลึกมันก็จะไม่เห็นใช่ไหมเห็นไหมนะ
ครับ
มันจะมีพวกนี้ที่มันจะแบบเห็นบ้างนะ
ครับครับ
โอเคเข้าใจ
เข้าใจ
เพราะว่าสีมันเหลือแค่สี่สิบสามเองผมขัดให้ลึกกว่านี้ไม่ได้
ครับ
ใช่พี่
แค่นี้ก็ดีใจครับ
ดีใจโอเค รู้เรื่อง
ครับผม
พรุ่งนี้เสร็จ
รอได้ครับ
บ๊ายบาย
อย่างเงี้ยรอได้ครับ
ครับผม
จากเราโชว์ผลงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็มาล้างล้อให้พี่แกสักหน่อย จริงๆคันนี้จะมาขัดสีแก้งานเฉยๆ เห็นระบบการทำงานของเราเลยตัดสินใจใหม่นะฮะ เปลี่ยนมาเคลือบแก้วกับเรา ใช้ตัวโปรโมชั่นนะครับ แกก็จบหล่อๆสวยๆไป โดยใช้งบประมาณแสนแบงค์เทากว่าๆงานแก้สวยๆเนียนๆเคลือบแก้วแถมไปด้วย คือคุณพี่มาไม่เสียเที่ยวแน่นอนครับ คุณมาดูระบบการทำงานของเราสามแบงค์เทากว่าๆคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่าสำหรับที่เคคาแคร์เต่าบินลงมือทำไปให้ นี่ก็จะเป็นระบบการล้างล้อของเคคาแคร์เต่าบินสำหรับรถมาใช้โปรโมชั่นกับเราหมายถึงตัวชุดใหญ่ๆนะฮะก็จะได้ล้างเซตนี้ไปเลย ตอนแรกผมก็จะลงน้ำยาสลายคราบน้ำมันคราบเขม่าเบรกที่ฝังแน่นฝังลึกไม่เยอะจนเกินไป จากนั้นผมก็ลงดิสโฟมเพื่อจะได้ล้างภาพออกมาเฟี้ยวๆหล่อๆบอกพี่แกไว้หน่อยนะ รอนานนิดนึง ตั้งแต่เก้าโมงได้รับรถบ่ายสามได้ยินคำพูดของเขาแล้วใช่ไหมฮะ นานขนาดไหนก็รอได้ให้รถออกมาสวยที่สุดไอ้กะปี้เดี๋ยวผมจัดให้ จัดให้ตลอดไม่มีขัดหรอก เราก็จะแหย่ล้อแปรงมหาเทพของเรา คลิปนี้ผมไม่เห็นเท้าน้องพี่แกนะ สงสัยวันนี้น่าจะแปรงจนหมดแล้ว อายไหมล่ะไอ้หนูมาไปดูคลิปเก่ากันหรือยังครับ ล้างรถนี่ น้ำตรงเท้าไหลมาเป็นทางๆอันนี้เราก็แค่ยกหยอกนะครับคุณน้องอย่าโกรธกันเลย ย แค่หยอกเล่นเฉยๆ อันนี้ก็จะเป็นแปรงมหาเทพของเราเหมือนเดิม แปรงไปที่ตัวยางนะฮะ ลองครับผมยางของคุณกลับมาแดงเหมือนเดิม แปรงไปเพื่ออะไรครับเนี่ย สงสัยไหมฮะผมเลือกใช้แปรงยางเป็นตัวไหน ไม่บอกปล่อยให้ลุ้น ไม่บอกปล่อยให้งงครับ หยอกครับผม ใครอยากรู้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ ไม่มีขายนะฮะ ก็บอกได้เฉยๆ นี่ขั้นตอนก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ก็ฉีดน้ำแล้วก็ลูบไปหนึ่งที แกนี่ก็ขี้โชว์ซะด้วย เยี่ยมยอดมะพร้าวร่วงไปหนึ่งที ใส่หัวด้วย แตกไหมล่ะลิ้นจะพันนิดนึงใช่ไหมฮะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนลูบดินน้ำมัน
ที่อยากจะได้เซตนี้
รีบจับจองเข้ามานะฮะ
รู้หรือเปล่าโปรหมดตอนไหน
จะซิปบอกให้หน่อยนึงก็ได้ ใจฟังดีๆนะฮะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโปรสิ้นสุดเดือนตุลาเท่านั้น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 นะจ๊ะ ใครอยากรีบทำใครอยากได้โปรคุ้มๆแบบนี้ก็รีบจัดก็รีบจองกันด้วยนะฮะ แชทอาจจะตอบล่าช้าหน่อยแต่ก็ตอบชัวร์นะจ๊ะ ใจเย็นๆนิดนึง จากเราขัดสีเป็นที่เรียบร้อยเราทำการเอารถมาล้างหนึ่งทีงานแก้เยอะประมาณนี้ รับประกันครับฝุ่นเยอะแน่นอน ว่าคุณจะใช้น้ำยาตัวไหน ว่ามันต้องเปิดรอบสูง ง่ายๆก็เหมือนใช้รอบจัด ไม่เข้าใจที่ผมพูดมาใช่ไหมฮะ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับใช้รอบที่แรง ฝุ่นฝนมันอาจจะกระจุยกระจาย พี่แกก็ผ้าซับน้ำมาซับมาลากเบาๆประมาณนี้รถผ่านการขัดสีเราก็ต้องใช้ผ้านุ่มๆนิ่มๆหน่อยเพื่อเราจะไม่ต้องแก้งานใหม่ไงนำนะครับผมถ้าร้านใครทำหลายแผนกให้แยกผ้ากันใช้ด้วยข้างไหนล้างสีดูดฝุ่นก็ใช้ผ้าอีกชุดหนึ่งไหนล้างขัดสีลบรอย ก็จะแยกผ้าไปอีกชุดหนึ่งจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์งานกันซ้ำซากนะฮะที่เชื่อผมรับประกันครับจบงานสวยๆเนียบๆถ้าใครไม่เชื่อผมนะฮะเชิญครับผมแก้งานตามสบายถ้าคุณไม่มีแก้ก็ถือว่าโชคดี ก็ถือว่าคุณเยี่ยมยอดวางมะพร้าวล่วงใส่หัวด้วยนะฮะอะไรครับเนี่ยหยอกๆนะครับคุณพี่ก่อนเราจะเคลือบแก้วแล้วก็ลงน้ำยาสลายคราบไขมันต่างๆหมายถึงสลายคราบน้ำยาขัดนะฮะจริงนะฮะขั้นตอนไม่มีใครบอกจนหมดขนาดนี้มีที่นี่ที่เดียวครับผมเคคาแคร์เต่าบินไม่ห่วงไม่กักวิชาบอกให้ตลอดไม่ว่าจะเป็นช่างหรือลูกค้าผมเชื่อครับบอกไปแล้วคุณก็ไม่ค่อยเข้าใจกันใช่ไหมฮะจะบอกไปเพื่ออะไรครับเนี่ยพอดีผมชอบพูดครับง่ายๆก็เหมือนชอบขี้โม้อะครับที่ผมพูดไปเรื่อยเปื่อยเรื่อยเฉยประมาณนี้ก็เป็นระบบการทำงานจริงๆนะฮะผมอาจจะทำเชิงเล่นเชิงตลกไม่มีใครสนใจใช่ไหมฮะใช่ครับผมที่ผมทำเชิงนี้ ผมอยากให้ทุกคนสนใจผมเดี๋ยวไปดูภาพ insert ตอนจบกันดีกว่า ผมจะร้องเพลงให้ฟังนะฮะ ตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะงานเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมหล่อๆสวยๆเฟี้ยวๆกลับบ้านไปเลยใครอยากหล่ออยากเฟี้ยวก็แวะมานะฮะอย่าลืมซื้อข้าวแกงมาฝากผมด้วยภาพ insert ตอนจบผมใส่เพลงยาวไม่ได้นะฮะผมจะโดนแบนอีกอยากจะโดนแบนบ่อยหาคำพูดอะไรมาพูดเรื่อยเปื่อยเรื่อยเฉอยใครอยากรถสวยแบบนี้ไหมฮะอยากจะลดเงาประมาณนี้ไหมฮะหรือใครอยากจะได้ภาพเฟี้ยวๆประมาณนี้เหมือนเดิมนั่นแหละครับผมสะกิดผมได้ตลอดพูดไปพูดมาคอเริ่มจะแห้งแล้วถ้าเราไม่พูดก็ไม่ได้คำพูดของผมก็เสียงภาพไม่เข้ากันเลยทนดูกันหน่อยนะฮะเอาดูแลเหมือนญาติสนิทมิตรสหายแต่อย่าลืมนะฮะผมคิดธนบัตรทุกเม็ดนะจ๊ะที่อยากเข้ามาหาผมแนะนำจองคิวก่อนเข้าใช้บริการด้วยนะจ๊ะ